ที่ดินน่าลงทุน รีสอร์ทส่วนตัวติดน้ำปิงเชียงใหม่ เหมาะต่อการเป็นบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท หรือบ้านพักส่วนตัว หน้าที่ดินกว้างติดน้ำปิงประมาณ 150 เมตรเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าและตอนเย็นร่มรื่นค่ะ ที่ดินปรับแลนสเคปแล้ว แต่งสวนต้นไม้ใหญ่และไม้ประดับกว่า 2 ล้านบาทนะคะ ในตัวที่ดินมีบ้าน 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 500 ตารางเมตร ตัวอาคารสร้างเกือบแล้วเสร็จ หากสร้างต่อคาดการณ์ว่าใช้จ่ายไม่เกิน 1 ล้านบาท รีสอร์ทนี้อยู่ใกล้กับ Slowlife farm stay maerim นะคะ สำหรับการเดินทางห่างจากถนนใหญ่ 2 กิโลเมตร ใกล้ๆราชภัฏแม่ริม ห่างจากศาลากลางเชียงใหม่ 25 กิโลเมตร สนใจติดตามต่อได้ที่ YouTube ขายที่ดินน่าลงทุนได้เลยนะคะ หรือโทร 064-639-8186 098-983-6636 ค่ะ